พี่ทวีแต่คุณสุปันแต่ตัวเลขเนี่ยหมื่นอัตราเดือนละ18,000
ครับ
บาทเท่ากับ เดือนเดือนหนึ่งเนี่ยรัฐจะต้องจ่ายเงินประมาณเป็นหมื่นล้านนะไอ้เป็นพันล้านนะ
ครับ ครับ
1,800 ล้านนะปีหนึ่งเนี่ยเป็นหมื่นกว่าล้านมันตัวเลขนี้ไม่มีใครพูดถึงเลยนะ
ครับ
อ่า
เออ คือคุณเอาเงินไปละเลงเนี่ยเฉียดเฉียด20,000
ใช่
ล้านบาทนะไอ้เรื่องของการจ้างบัณฑิตแล้วไม่เอาเด็กอาชีวะเนี่ย
อืม
เออ
ไปแย่งงานแม่บ้านอีก
20,000 ล้านนะ ครับ
ไปแย่งงานแม่บ้านอีก
<laughs>
<laughs> ชงกาแฟ
โอ้โห
คือปัญหาเนี่ย
ครับ เออ
มันเป็นปัญหามาตั้งแต่คุณศักดิ์ชัยตั้งคำถามแล้ว
ครับ เออฮะ
ตกลงเนี่ยคุณต้องการช่วยเหลื
ผมตั้งคำถามแล้วทำให้จำได้ อือฮึ
อืม
อประชาชนจริงหรือเปล่า
ครับอืม
ถ้าช่วยเหลือประชาชนทำไมจะต้องไปตั้งเรื่องกำแพงการศึกษาไว้ต้องจ้างระดับปริญญาตรี
ครับอืม
อืม ใช่ใช่
อ่าฮะ
ในส่วนของ คนที่เรียนอาชีวะนะครับเขาจะไปทำอะไรอ่ะ
อืม ครับ
หรือปล่อยให้มัน ขับมอเตอร์ไซค์เขย่าเสาศาลาไป
เออ เออ หรือไม่กระทืบน้องเหรอ
แล้วพวกที่จบ
อือฮะ
แล้ว
หรือว่าพวกที่จบในส่วนของการจบ ระดับ มัธยมต้นเนี่ยเพราะการศึกษาภาคบังคับต้องจบ
อืม อ่าฮะ
มัธยมต้นใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วคุณเชื่อไหมคุณศักดิ์ชัยพี่ทวีท่านผู้ชมคนที่จบมัธยมต้นเนี่ยถ้าเขาไม่มีโอกาสเรียนต่อเนี่ยเขาเข้าสู่ระบบแรงงานโดยเป็นแรงงานตามโรงงานอุตสาหกรรมหรือว่าในส่วนของ
อืม
สถานประกอบการขนาดเล็กนะ
อืม ครับเออ
แล้วถามว่าในเงื่อนไขแบบเนี้ย
อ่าฮะ เออ
ถ้าเราไม่มีมาตรการรองรับเขาอ่ะแล้วเขาไม่มีรายได้เนี่ยเขาก็ต้องอยู่กับพ่อแม่
เออ
นะครับหรือว่าบางทีก็ไม่มีงานทำมันก็เข้าสู่กระบวนการติดยาเสพติดหรือว่าเข้าไปสู่อะไรที่มันไม่พึงประสงค์สำหรับชีวิตอ่ะเราจะดูแลยังไงอ่ะ
อืม อือฮึ อืม ใช่ใช่ใช่
อ่า
ฮะ
ผมก็ไม่เข้าใจไปตั้งกำแพงการศึกษาไว้ทำไมต้องจบปริญญาตรี
เออ อือฮะ
ผมขอมอง
ครับ
อันนี้มาตรการที่ว่านะ
ต่ออีกนิดนึงนะ
เออ
ครับ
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 พี่ทวีมองว่ายังไงต่อ
เมื่อกี้มองเชิงการเมืองอะนะ
ครับอืม
คราวนี้จะมองในเชิงนโยบายว่าจริงแล้วเนี่ยสิ่งที่รัฐบาลพูดเนี่ยสวนทางกัน คือเรากำลังบอกว่าไทยแลนด์
อืม
4.0 เนี่ยนะ
ครับ
แต่เราไม่เคยส่งเสริมทางช่างทางสายนี้เลยเพื่อจะรองรับกับ EEC
อืม อืม อืม
ในขณะเดียวกันเรารับคนไปทำงานในราชการเนี่ย ราชการเทอะทะอยู่แล้วเนี่ยนะ
อืม อะฮะอะฮะ
เรายังทำให้มันมีปัญหาอีก
ใช่ อืม
นะคือทุกวันนี้มันบวมอยู่แล้วเนี่ยนะ
ครับ
มันพิการอยู่แล้วเพราะมันบวมมันโตอืดอาดล่าช้าเนี่ย
ใช่ คือใช่
ทำให้ระบบนี้มันยิ่งใหญ่ไปอีก นี่ผมคิดว่าเขาคิดอะไรอยู่เนี่ยถ้าไม่ใช่หาเสียงใช่ไหมฮะ
อืม อะฮะ ครับใช่
คือแทนที่จะเอาเด็กเหล่านี้หรือเอาต่างไปทำอยู่อ้าว EEC นะฮะ
อืมอืม
ปริญญาตรีก็ได้อาชีวะด้วยนะไปอยู่ EEC ไปนะ
ครับ อา ครับ
ไปเพื่อจะเตรียมรองรับไปพัฒนาทักษะ
อืม
นะว่าหากมีการลงทุนขึ้นมาแล้วเนี่ยเด็กเหล่านี้แหละที่จะไปรองรับ EEC
ใช่ อืม ครับ
คือคิดง่ายไงคิดง่ายแล้วคิดแต่คะแนนเสียงอ่ะผมว่า
อะฮะ ครับเออ
เชื่อเลยผมคิดว่างานนี้เอาใจหัวคะแนนครับ
อ๋อนี่เท่ากับสิ่งที่คนกำลังพูดกันถึงว่ายุบสภายุบสภามันกำลังจะมาถึงในอนาคตอันใกล้นี้มันก็น่าจะมีความมีเค้าลางของความเป็นจริงมากขึ้นมากขึ้นจากสิ่งที่เรากำลังคุยกันอย่างนี้หรือเปล่าพี่ทวี
ผมคิดว่าไม่ใกล้แต่ประสบการณ์นะ
เออ อา ครับอืม
ผมว่า เขากู้500,000 ล้านเนี่ย
อืม
เขาต้องใช้ไปก่อนครับ
อืม
เพราะถ้ากู้มาเนี่ยนะแล้วไม่ได้ใช้ยังโดน
อือ
ฝ่ายตรงข้ามด่าอีกว่าเป็นคนกู้
อืม <chuckles> ครับ
นะแล้วเกิดคนอื่นใช้แทนเนี่ยนะเสียรังวัดครับผมว่าเขาต้องใช้ก่อน500,000 ล้าน
อะฮะ เออ ครับ
ใช้อะไรก็ใช้ตามที่เราพูดกันนี่แหละ
อืม อา
แจกนะฮะก็มีเฟส3เฟส4มาแล้วก็แจกกันไปนะฮะ
ครับ อืม
อันนี้สองเนี่ยคงต้องหลังจากที่มีการจัดระบบข้าราชการใหม่ก่อน
ครับอืม
นะฮะก็เพราะว่าโดยทางการเมืองเนี่ยเราก็เป็นที่รับรู้แล้วว่านะต้องวางฐานกำลัง
อือฮึ อา ครับ อือฮึ
อีกอันนึงคืองบประมาณ
อืม
คงต้องใช้ก่อนแล้วคิดว่าที่สำคัญที่สุดคือ
ครับ อือ
ต้องคนทำให้คนลืมเรื่องวัคซีนเรื่องโรคเลื่อนวัคซีนก่อน
อืม
แล้วก็ให้คนได้ฉีดวัคซีนกันจนกระทั่งเป็นที่พอใจ คือคนไทยเนี่ยนะ
ครับ อือฮึ
พอถึงสุดท้ายแล้วลืมเรื่องเก่าหมดอ่ะ มันผิดพลาดยังไงทุกเรื่องเราไปดูเลยนะ
อืม
เราก็อยู่ประเทศไทยเกิดประเทศไทยมา
ครับ อืม
50-60 กว่าปีกันแล้วเนี่ยนะ
อืมครับ
ทุกครั้งอ่ะมันถึงปล่อยให้มีนักการเมืองอย่างนี้ไง เชื่อไหมฮะว่าถึงวันหนึ่งคนไทยฉีดได้
อืม
40% 45% เริ่มลืมแล้ว
อืม อือฮึ
นะว่าไอ้แย่งกันยังไงอภิสิทธิ์ยังไงเลื่อนยังไงเนี่ยลืมแล้วตรงนั้นแหละผมเชื่อว่า
ครับ อืม
ซึ่งผมเชื่อว่าเขาพยายามทำให้ได้ภายในปลายปี
อ๋อ
นะแล้วหลังจากนั้นค่อยว่ากันอีกทีนึง
ครับ ครับ
นะ
อา
ผมคิดว่าในแง่ของการเมืองนะ
อะ ครับเรื่องควันหลงคุณสุปานจะเติมอะไรไหมครับก่อนที่เราจะเลื้อยไปหาเรื่องลุ้นระทึก
ผมเสนอไอ้เรื่องงบจ้างงานเนี่ยมันเข้าสู่ประชาชนโดยตรงอันนี้วงเงินงบจ้างงานมันมีเท่าไหร่
ครับ อืม
เอาเป็นตัวตั้งเลย
อืม อืม
แล้วก็เอาแรงงานว่าด้วยวุฒิการศึกษาที่มันอยู่ในประเทศนี้มีอยู่เนี่ยเอาเข้าไปแล้วรู้นี่ว่ามันว่างงานเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ
อืม อืม ครับ เออ
ตัวเลขกลมๆจากการว่างงานหรือจากการที่ปิดกิจการของโรงงานนี่กระทรวงแรงงานมีอยู่แล้วนี่
อืม
เสียบเข้าไปเลยคุณต้องการจ้างปริญญาตรีกี่คน
ครับ อืม
ในส่วนช่างกี่คน
อะฮะ ครับ
สายช่างกี่คนใช่
อืม
อา
ไหมฮะแล้วก็ในส่วนของ ประเภทแรงงานทั่วไปเท่าไหร่
ครับ
จัดสัดส่วนเลย
อือฮึ
อย่าไปตั้งกำแพงการศึกษาไว้จ้างเฉพาะปริญญาตรีมันไม่ใช่ประเทศนี้ไม่ได้มีเฉพาะคนจบปริญญาตรียังมีคนอีกเยอะที่ไม่ได้จบปริญญาตรี
อืม อะฮะ ผมว่าความขลังของวุฒิบัตรนะจะปริญญาตรีโทเอกเนี่ยนะครับนับวันมันจะไม่ได้รับความใส่ใจแล้วนะในโลกของความเป็นจริงนะครับขอให้ แต่ละคนนะมีขีดความสามารถที่จะปฏิบัติงานในความรับผิดชอบได้ผมว่าคนเดี๋ยวนี้การจ้างงานเนี่ยไม่ได้สนใจเลยว่าเฮ้ยคุณจบอะไรมาเขาดูว่ามีขีดความสามารถที่จะ ทำงานอะไรได้นะครับแล้วเขาก็มีการจ้าง
คุณศักดิ์ชัยเชื่อไหม
นะฮะ
เวลาผมเดินทางไปต่างจังหวัดเนี่ย
เออ
ชาวบ้านชอบมาคุยเรื่องปัญหาลูกไม่สนใจการเรียนลูกไม่อะไรให้ฟังว่าจะทำยังไงผมบอกว่าถ้าลูกไม่เรียนอย่าไปบังคับลูกแต่ขอลูกอยู่3อย่าง
อืม อ่า ครับ อือฮึ
1
อืม
ต้องใส่ใจเรื่องคอมพิวเตอร์
อืม อือฮึ
คือเรียนรู้ระบบคอมพิวเตอร์ให้ได้1 ต้องเป็นคอมพิวเตอร์2 ภาษา
อืม ครับ เออ ครับอือฮึ
3อ่านหนังสือ
อือฮึ
ไม่ต้องเรียนปริญญาก็ได้
ครับ
ผมบอกนี่คือทักษะที่มันจะติดตัวจะเป็นกุญแจไขไปสู่อาชีพต่างๆ
อะฮะ เออ ใช่ใช่ อะฮะ ครับ
ผมอย่างนี้พ่อแม่บอกเฮ้ยมองแปลกผมบอกไม่ใช่เรื่องแปลกโลกมันอยู่ตรงนี้เพราะเดี๋ยวนี้
อืม
ศาสตร์วิทยาการมันมาจากหนังสือที่มันอยู่นอกตำราเรียนเยอะแยะมากแล้วบางเล่มมันเขียนได้ดีกว่าตำรับตำราด้วย แต่สิ่งหนึ่งที่คุณต้องได้คือภาษา
ใช่ อือฮึอืม
2 คอมพิวเตอร์3 ใส่ใจในการอ่านไม่ได้ค้นคว้าเรียนรู้ด้วยตัวเองไม่ต้องเอาเวลาไปผูกติดกับสถาบันการศึกษาถ้าคุณไม่ชอบ่การเรียนรู้ในสถาบันนะ
ครับ อือฮึ ใช เออ ครับ เออ